สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ดันใน map เซเรนะครับ ทุกคนครับโถงนิทารมนะทุกคนนะ โถงนิทารม ชื่อไทยแปลกๆอ่ะ เรามาที่ map นี้นะครับทุกคนครับเพื่อมาฟาร์มนะครับทุกคนครับดันนี้จะมี artifact ใหม่2เซตนะทุกคนนะเซตแรกก็คือเป็นเซต เซต เขาเรียกว่าเซต heal นะทุกคนนะเซต heal ระเบิดนะครับแล้วอีกอันหนึ่งก็เป็นเซต def นะทุกคนนะเป็นเซต def ตีแรงนะครับทุกคนครับโบนัสความเสียหายหินนะทุกคนนะ อ่ะ เข้าไปข้างในนะครับทุกคนครับ มันบอกแนะนำให้เอาน้ำกับสายฟ้าเข้าไปเดี๋ยวเข้าไปดูว่าข้างในเป็นตัวอะไรบ้างนะครับถ้าจำไม่ผิดจะรู้สึกจะเป็นหมาป่า จะเป็นหมาป่าครับทุกคนครับแล้วก็จัดการหมาป่าเนาะ อันนี้ไม่มีเรซินนะครับแต่เดี๋ยวจะเปิดให้ดูว่ามันมีอะไรข้างในบ้างแค่นั้นแหละนะทุกคนนะ เอาสุโคตมาฆ่าง่ายพี่บอกเลย เนี่ยมันก็จะมีพวกหมาพวกนี้ครับอย่าให้มันตีลุมโดนเราครับทุกคนครับมันก็ถ้ามันตีโดนเราแล้วมันจะดูดเลือดเราแบบรัวๆนั่นเองนะทุกคนนะเนี่ย
安全确认，
เอาลมดูดมันอย่างนี้ครับทุกคนครับก็จะทำ damage มันได้นะทุกคนนะ
帮帮忙！
นี่ครับแล้วก็ ปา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 เห็นไหมยิ่งมีเยอะๆหลายตัวแบบนี้ก็ใช้สุโคตีก็จะง่ายครับทุกคนครับ เดี๋ยวพอฆ่า2ตัวนี้เสร็จรู้สึกว่าเดี๋ยวมันก็จะเป็นตัวใหญ่มานะทุกคนนะเดี๋ยวก็จะมีตัวใหญ่โผล่มาแค่นั้นแหละ เนี่ยประมาณนี้ครับทุกคนครับก็จะมีตัวใหญ่ตัวเล็กโผล่ออกมาเนี่ยแล้วก็มีตัวใหญ่บึ้มมาครับทุกคนครับก็หลบๆมันแล้วก็จัดการครับทุกคนครับ แนะนำว่าเนี่ย ฆ่ามันได้ง่ายๆถ้าเอามันเป็นหมาสายฟ้านะทุกคนนะถ้าเราเอาสายฟ้าตีมันจะตีเรากลับแรงนะครับแต่ว่ามันจะโดนสายฟ้าตีแรงขึ้นนะครับก็แล้วแต่ว่าใครจะสู้มันด้วยวิธีไหนนะครับเนี่ยแต่โดนหลบ step มันให้ดีครับเนี่ยเราจะได้แบบไม่โดนดูดเลือดนะทุกคนนะอ่ะ นี่เล่นให้ดูนะครับ ประมาณนี้แหละนะ ก็ ลงมาก็จะได้ อาชีเบนเอ้ยไม่ใช่อาชีเบนได้ artifact มานะครับเป็นเซต heal นะทุกคนนะเป็นเซต heal จริงๆคือมันเป็นเซตที่ถูกออกแบบมาไว้สำหรับโคโคมินะครับทุกคนครับโคโคมิเป็นตัวที่5ดาวนะทุกคนนะสาย heal ที่กลับไม่ได้ heal ดีไปกว่าบาบาร่าพี่นี่พี่แปลกใจมากตอนแรกพี่ได้มาพี่นึกว่าเนี่ยเกิด ต้องเป็นตัวที่เกิดละสำหรับสาย heal ปรากฏว่า เนี่ยการ heal ของโคโคมินะครับทุกคนครับก็จะมี heal ดีหนึ่งก็คือนี่ครับต้องวางวง jellyfish นะทุกคนนะพี่เลยต้องแบบใส่ ตัวนี้เลยครับทุกคนครับ เราบน C0 ไงเราสายฟรีบน C0 นะครับก็เลยต้องใส่ตัวหนังสือรี skill นะทุกคนนะหนังสือรี cooldown นะครับทุกคนครับรี skill นะ ก็เพื่อที่จะวาง jellyfish ได้บ่อยขึ้นนะครับทุกคนครับแล้วก็เวลาวางมันจะเป็นวงอยู่ที่เดิมครับทุกคนครับมันไม่ได้เหมือนกับตัวนานะหรือว่าบาบาร่าที่กลางโล่แล้วมันฮิวติ้งติ้งได้นะครับทุกคนครับ เราต้องวาง jellyfish ไว้แล้วก็ต้องเอาตัวละครที่ต้องการฮิวมาเข้าไปอยู่ในวงนะทุกคนนะ ส่วนถ้าไม่ตายนะครับจะฮิวหมูได้แต่ว่ามันเบาทุกคนมันไม่ได้แบบ ฮิวแรงไปกว่าบาบาร่าหรือนานะเลยนะครับก็ เลยเป็นตัวฮิวที่ แม่ ฮิวแล้วดันตีแรงไม่ได้ครับทุกคนครับเพราะว่าโคโคมินั้นจะมีโดนคำสาปครับเขาพยายามจะไม่ให้เราเล่นสาย cri ตัวนี้ เขาก็เลยสาปโคโคมิไว้ครับทุกคนครับว่าโคโคมิจะไม่สามารถ ตี cri ได้นะทุกคนนะก็คือโดนลบ cri rate ไป 100% ครับทุกคนครับแต่การที่จะปั้นโคโคมิให้เป็นตีแรงนะทุกคนนะก็มีคนแบบพยายามปั้นเลือด 50,000 อย่างเงี้ยมันตีมันก็ได้หลัก 9,000 ประมาณ 7-8-9,000 แค่นั้นนะทุกคนนะมันไม่ได้สามารถตีแรงเป็นหลักหมื่นได้เหมือนบาบาร่านะทุกคนนะ ก็เลย มีคนที่แบบมันต้องไปสายเติมแหละมันถึงจะทำได้นะทุกคนนะมันก็ต้องมีโรซาเลียมีอูเต่าครับมาช่วย buff นะทุกคนนะก็คือเล่นโคโคมิสาย cri นั่นแหละนะทุกคนนะทำ cri damage 300ครับแล้วก็ cri rate 200% นะครับเพื่อให้มันล้าง cri rate -100เนี่ยทุกคนนะเพื่อที่จะให้มันตีหลักหมื่นได้นะครับทุกคนครับมันก็เลย กลายเป็นตัวที่จะเล่นแรง มันแล้วฮิวแรงไปด้วยมันก็ทำไม่ได้นะทุกคนนะ เราแบบพยายามจะอัพเลือดเยอะๆเพื่อให้มันฮิวแรงแล้วมันก็ยังตีแค่ 7-8 พันนะทุกคนนะส่วนใหญ่เขาก็เลยไปเล่นสาย EM นะครับทุกคนครับสาย Element Mastery ครับแล้วก็ไปช็อตสายฟ้ารัวๆแทนนะทุกคนนะมันก็จะทำ damage ได้ดีกว่าครับแต่มันก็จะกลายเป็นว่าน้องก็จะฮิวไม่แรงอีก น้องก็จะฮิวเหลือแค่ 2-3 พันแล้วมันไม่มีท่าฮิวฉุกเฉินเหมือนกับบาบาร่ากับจีนที่แบบอุ้ยมาถึงกดท่าไปตายแล้วเลือดกลับมาเต็มเหมือนเดิมมันทำอย่างนั้นไม่ได้นะครับมันก็เลยแบบเอ้าเราจะเล่นยังไงดีตัวนี้นะทุกคนนะปรากฏว่ามันก็มี artifact เซตนี้นี่แหละนะทุกคนนะที่เรา ไปฟาร์มมานะครับก็เอามาใส่นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือช่วยเพิ่มการรักษา 15% นะน้อยกว่าเซต heal นะ 15 แล้วมันบวกข้างล่างอีก 20 ไงมันก็จะเป็น 35 นะครับแต่ว่าเซตนี้เพิ่ม 15 อย่างเดียวนะครับแต่ว่าข้างล่างเนี่ยเขาจะบอกว่าเมื่อตัวละคร heal ครับทุกคนครับมันจะเกิดฟองน้ำขึ้นมาแล้วก็ระเบิดออกตามปริมาณการฮิลนะครับทุกคนครับหมายความว่าถ้าฮิลแรงนะทุกคนนะ มันก็จะระเบิดรุนแรงด้วยนะครับสูงสุดคือแรง 30,000 นะทุกคนนะล็อกไว้ที่ 30,000 นะครับฮิลแรงเกินกว่านั้นก็ระเบิด 30,000 นะครับทุกคนครับอ่ะเนี่ยเวลาเราปล่อยฟองน้ำออกมาครับเนี่ยเราปล่อยตัวฮิวออกมาครับมันก็จะเกิดเป็นวงกลมๆออกมาทุกคนแบบนี้ครับ มันก็จะช่วยทำให้โคโคมิเราเล่นสายฮิลแล้วก็เอาระเบิดแรงระเบิดจากตรงเนี้ยมาช่วยซับระเบิด damage ของน้องได้ครับซึ่ง พี่ว่ามันก็แรงพอสมควรเลยนะมันก็แรงพอสมควรเลยนะครับทุกคนครับเดี๋ยวจะทำให้ดูนะทุกคนนะ แล้วก็ กลางนี่ครับเนี่ยพี่จะยืนรับ damage อย่างนี้เลยครับเนี่ยยืนฮิวอย่างนี้ครับ แล้วดูครับมันจะระเบิดเท่าไหร่ครับทุกคนครับ เบิร์ด2,800นะครับทุกคนครับอันนี้คืออยู่ไม่ได้เต็มวงนะทุกคนนะ5,700นะครับทุกคนครับ วางเข้าไปอีกครับเนี่ยระเบิดเข้าไปครับเนี่ย มันก็จะมี damage มาช่วยแบบนี้ครับทุกคนครับ โป๊ะเขาให้นะครับทุกคนครับ อันนี้คือแมกกาพุทอย่างเดียวนะอยู่ที่ราวๆ5,700ถึง7,000นะครับทุกคนครับถ้ายืนอยู่ได้เต็มวงนะถ้ามีจงลี่ buff มันก็จะประมาณ 7,000 แหละ อันนี้ก็คือยืนฮิวด้วยแมงกะพรุนอย่างเดียวนะครับแมงกะพรุนที่ฮิวประมาณ 4,000 นะทุกคนนะ มันฮิวได้2ทีใน3วิมันฮิวได้ประมาณ2ครั้งไงทุกคนมันก็จะประมาณ8,000 มันหักออกเหลือ 90% มันก็เลยอยู่ที่ประมาณนี้นะครับทุกคนครับถ้าเราเล่นปาร์ตี้น้ำ2ตัวนะทุกคนนะมันก็จะฮิวแรงขึ้นด้วยนะ เดี๋ยวพี่จะแบบ warp หนีก่อนเดี๋ยวกลับมา test ใหม่ นี่นะครับถ้าสมมติว่าพี่มีตัวฮิวตัวอื่นนะทุกคนนะก็คือ ธาตุน้ำเถอะไม่ใช่ฮิว เอาเป็นชงหยุ่นก็ได้นะครับทุกคนครับเนี่ยการสั่นพ้องธาตุนะครับจะช่วยเพิ่มการรักษาได้ 30% นะทุกคนนะ มันก็จะทำให้น้องฮิวแรงขึ้นก็จะทำให้เจ้าฟองน้ำเนี่ยระเบิดแรงขึ้นไปด้วยนะครับทุกคนครับ กลับมาที่เดิมเลยนะครับทุกคนครับกลับมาที่เดิมเลยอ่ะมาถึงปุ๊บ เราก็
休养生息。
กลางนะครับทุกคนครับนี่พี่ยังไม่ทำอะไรเลยนะ เอา กระเด็นกระดอนครับโป๊ะก็ให้ กลางโล่นิดนึงทุกคนกลางโล่นิดนึง ดูนะครับแตกเปี้ยเนี่ยแม้ 6,000 นะทุกคนนะจากเมื่อกี้ 5,000 เพิ่มขึ้นมาเป็น 6,000 เลยนะครับทุกคนครับอันนี้ก็คือได้มาจากการที่มันเพิ่มประสิทธิภาพการฮิวเพิ่มขึ้นครับยิ่งฮิวแรงก็ยิ่งระเบิดแรงนะทุกคนนะ แล้วก็
别担心，
ป้าบเขาให้นะครับโจนี่มัน
我们走吧。
โดนตีกายภาพมันจะแรงนะครับทุกคนครับถ้าระเบิดใส่โจรมันก็จะระเบิดแรงขึ้นนะทุกคนนะเนี่ยเห็นไหมเป็นหมื่นเลยนะครับเพราะว่า ตัวโจรมันแพ้ไงเนี่ยเห็นไหมเป็นหมื่นเลยนะครับเพราะถ้าเป็นไอ้พวกมนุษย์อะมันจะแพ้การโจมตี damage สีขาวนะครับทุกคนครับมันก็เลยแรงเป็นหมื่นนะทุกคนนะแล้วถ้าสมมุติว่าพี่ใช้แบบถ้าไม่ตายแบบเต็มสูบนะทุกคนนะดูนะครับทุกคนครับ
我们走吧。帮帮忙，
จึ๊บเขาให้นะทุกคนนะ
沧海之约。
นี่นะครับเป็นการแบบฮิวแบบเต็มแรงนะทุกคนนะฮิวแบบเต็มแรงนะครับ เนี่ย29,000เลยครับทุกคนครับระเบิดทีละ29,000เลยนะถือว่ามันก็จะเป็นการช่วย damage ให้กับโคโคมิได้ดีมากครับทุกคนครับโดยการใส่เป็นเซตนี้แทนนะทุกคนนะ ก็จะช่วยแบบให้โคโคมิตีแรงขึ้นที่โคโคมิพี่เลือก 30,000นะครับทุกคนครับ artifact ที่ใส่ก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะ สถานะโดยรวมนะครับมี Element Mastery อยู่ประมาณ300นะครับทุกคนครับที่เหลือก็ ไปเน้นที่การฮิวอย่างเดียวเลยนะครับทุกคนครับไปเน้นที่การฮิวอย่างเดียวพรสวรรค์เลเวล666ทุกตัวนะครับของพี่นะทุกคนนะก็เนี่ยเกือบ 30,000 เลยนะเกือบ 30,000 เลยนะครับ แล้ว แทนที่เราจะเอามาใส่ให้กับโคโคมินะทุกคนนะเพราะว่าตอนพี่ไป drop อ่ะพี่พยายามจะหาเซตที่มันเข้ากับโคโคมิก็คือที่มันไม่มี cri ไม่มีอะไรเงี้ยมันก็ดัน drop ได้แบบนี้มาครับทุกคนครับ cri rate นะทุกคนนะ drop ได้แบบ ความแรงคลิอย่างเงี้ย 24% เฮ้ย โอ้โหเราได้อัตราคลิความแรงคลิมานะครับแต่บวกเข้ามาได้บวกป้องกันก็แย่ไปนิดนึงแต่ว่าก็ถือว่ายังโอเคอยู่แหละก็เลยสุดท้ายก็มาใส่ให้นานะนะทุกคนนะปรากฏว่า นานะ ใส่4ชิ้นนะครับทุกคนครับนานะใส่4ชิ้น นี่ครับได้หมวกอัตราคลิมาอย่างเงี้ยก็มาใส่ให้นานะดูนะครับ มาดูครับสถานะของนานะตอนนี้ใส่เป็นเซตฮิวแล้วทุกคนนะก็มีความแรง อยู่ประมาณ 87% นะครับส่วนใหญ่ตัวละครพี่จะอยู่ราวๆนี้แหละ 70-80% นะครับอันนี้อัตราคลิอาจจะน้อยไปหน่อยอยู่ที่ 64% นะทุกคนเนาะ ก็จะมี พลังโจมตีอยู่ที่ 2,000 นะครับสำหรับนานะพี่นะครับทุกคนครับมาดูว่าถ้านานะฮิว ใส่เซตนี้จะเป็นยังไงนะครับทุกคนครับ นี่นะทุกคนนะตีเจ้าตัวนี้นะครับตีไมเดนนะครับทุกคนครับ
不敬之人，必将得到惩
กลางเข้าไปซัดเลยนะทุกคนนะนี่ครับตีเข้าไปนี่ครับระเบิด
罚。
ระเบิดเข้าไป
嘿。
แปะเนี่ย 29,000 นะทุกคนนะ ไอ้ดาด้านี่แบบแค่ตีธรรมดาอย่างเงี้ย 29,000 แล้วอ่ะยังไม่ได้ใช้ท่าไม้ตายอะไรมากมายเลยนะครับทุกคนครับ รุนแรงไหมรุนแรงจัดๆนะแล้ว
要更快一点吗？
ซึ่งมันเป็น damage ขาวนะพี่บอกเลยว่าเราใช้ไรเดนนะครับหรือใช้สายฟ้าตัวอื่นนะทุกคนนะ
抓住你！
มาผสมกับนานะนะครับทุกคนครับเพื่อลดพลังป้องกัน damage ขาวมันได้ด้วยนะทุกคนนะแบบนี้นะครับทุกคนครับเนี่ยแล้วดูนะครับ ดูการระเบิดแปะนะทุกคนนะ เนี่ย โอ้โหตายอย่างรวดเร็วอ่ะพี่บอกเลยว่าตายอย่างรวดเร็วอ่ะ กลายเป็นว่าอุ้ยเป็นเซตที่ดีมากสำหรับสายฮิวแล้วทุกคนนะเหมาะสมที่จะเอาไปใส่ให้กับ บาบาร่าด้วยนะเดี๋ยวจะไปฟาร์มมาอีกสักเซตหนึ่ง ไปใส่ให้บาบาร่านะครับทุกคนครับเอาแค่แบบ ไม่ต้องอัตราอะไรดีมากครับขอแค่มันพอฮิวได้นะพี่บอกเลยว่ามันจะช่วยให้ตัวฮิวเนี่ย ทำงานได้ดีมากครับทุกคนครับ
无处遁逃。
นี่ครับทุกคนครับเนี่ย ป้าบก็ให้นะนี่ตีดอกไม้นะครับดอกไม้ต้านทานนะทุกคนนะแต่ดูครับทุกคนครับดูครับ เนี่ยแตกทีนึงนะทุกคนนะตายเลยครับ รุนแรงจัดๆกับการใส่เซตฮิว ดูตัวนี้บ้างนะครับทุกคนครับ
不敬之人
ให้ท่าไม้ตายไปเลยนะทุกคนนะ
必将得到惩罚。
告密。
ป๊าบเขาให้นะครับ ป๊าบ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 ครับทุกคนครับ ดูนะครับมันหนีครับทุกคนครับมันหนีมันหนี
要更快一点吗？
โป๊ะเขาให้ครับเนี่ยเป็นไงล่ะ
生生不息。
เป็นยังไงล่ะตีเข้าไปครับทุกคนครับรวมพลังแห่งการฮิว ตีสวนออกมาเหรอ โป๊ะเขาให้ครับทุกคนครับเนี่ย30,000 35,000นี่คือจริงๆแล้วคือ damage มันคือ30,000นะทุกคนนะแต่มันขึ้นว่า35,000เพราะว่าเราไปได้ buff มาจากไรเดนด้วยไงเพราะว่าไรเดนไปลดพลังป้องกัน
要更快一点吗？
damage ขาวมันลงนะครับทุกคนครับมันไปลดพลังป้องกันกายภาพมันลงครับมันเลยโดนไป 35,000เลยอ่ะ <laughs> แรงทะลุ30,000เลยอ่ะนะทุกคนนะ นี่ขนาดแบบตัวเราปกติเราตีแค่หลักพันพันสองพันพันสองพันเลยได้ damage มาเพิ่มครับทุกคนครับจากการฮิวแล้วมันระเบิดทีละ30,000นะทุกๆในทุก3วินะครับทุกคนครับ ถือว่าเป็นทำ damage ได้ดีนะแล้วถ้าสมมุติว่าพี่แบบ ใช้นานะไปด้วยนะทุกคนนะแล้วก็ ใช้โคโคมิไปด้วยล่ะนะทุกคนนะ กลายเป็นรวมพลังแห่งการฮิวนะครับทุกคนครับ มันจะกลายเป็นปาร์ตี้ที่แข็งแกร่งมากเลยนะเนี่ยแบบนี้ครับทุกคนครับ เสร็จแล้วก็เนี่ยแช่แข็งไปตีไปสายฟ้าไปนะครับทุกคนครับเนี่ย ระเบิดมาทีแปะเดียวก็หายไปเลยครับ กลายเป็นฝุ่นเลยนะ ระเบิดทีกลายเป็นฝุ่นผุยผงไปเลยครับทุกคนครับ เพราะว่า2ตัวใส่เซตด้วยไงทั้งคู่นะครับทุกคนครับ แต่ว่าถ้าเราไม่ใส่เซตนะพี่บอกไว้ก่อนนะครับทุกคนครับ อย่างเช่นสมมุติว่า พี่เอา ตอนนี้พี่ใส่เซตนานะกับใส่เซตโคโคมิใช่ไหมทุกคน ถ้าสมมุติว่าพี่ไม่ได้ใส่ สักตัวหนึ่งอ่ะแล้วก็เอามาช่วยตีนะครับทุกคนครับ มันจะไม่คิด damage นะมันจะไม่ไปรวมในพลังอัตราฮิวอย่างสมมุติว่าถ้าสมมุติว่านานะพี่ตีแรงใช่ไหมพี่เอาแค่โคโคมิใส่มาแค่โคโคมิใช่ไหมพี่กดปุ๊บฮิวปุ๊บมันสร้างฟองน้ำแล้วพี่เอานานะไปฮิวอย่างเงี้ย แรงระเบิดมันก็จะคิดแค่เฉพาะแรงฮิวของโคโคมินะครับมันจะไม่คิดแรงฮิวของนานะ เพราะฉะนั้นถ้าจะให้มันคิดรวมกันต้องใส่ทั้งสองคนครับทุกคนครับใส่เซตนี้ทั้งสองคนครับมันก็จะคิดแรงฮิวรวมกัน2คนนะครับทุกคนครับมันก็จะทะลุ30,000อ่ะ แต่มันจะตันได้ที่30,000แหละนะทุกคนนะมันก็ต่อให้เราแบบไม่ได้ใส่ของฮิวมาครับมันก็30,000เต็มแหละเพราะว่ามันมา2ตัวไง
不敬之人
แล้วก็ใช้ตัวนี้ครับทุกคนครับเนี่ย
必将得到惩罚。
buff เข้าไปครับตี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 แล้วก็
休养生息。
วางน้ำแข็งด้วยนะครับเนี่ย
让我听听
ฮิวเข้าไปนะครับทุกคนครับดูครับ
你在哪。
ดูพลังแห่งการระเบิดนะทุกคนนะ โป๊ะเขาให้ครับเนี่ย35,000นะทุกคนนะยังไงก็เต็ม35,000ครับนี่ไม่ต้องกดใช้ท่าไม้ตายอะไรเลยนะแค่วาง แมงกะพรุนนะครับทุกคนครับ
就会
แล้วก็
到。
ให้นานะฮิวไปนะทุกคนนะ35,000มาแน่ๆครับทุกคนครับ อันนี้ไม่ขึ้นอยู่กับว่าของแรงไม่แรงด้วยนะทุกคนนะไม่ต้องขึ้นกับว่าของแรงไม่แรงด้วยครับเพราะว่า โคโคมิเนี่ยถ้าวางแมงกะพรุนเนี่ย ประมาณ 3,000 อ่ะต่อให้ไม่ได้ใส่ HP และเลือดมันจะอยู่ที่ 20,000 นะครับทุกคนครับมันก็จะฮิวได้ประมาณ 2-3,000 ครับทุกคนครับ2ครั้งมันก็อยู่ที่ 4,000 ครับแล้วนานะเนี่ยกลางไอ้ลูกกลมๆเนี่ยกลางไอ้ลูกกลมๆนี่ออกมาครับมันก็จะฮิวขึ้นมาได้อีกประมาณ2-3,000 อ่ะ2-3,000 แล้วก็บวกกับนานะตีเข้าไปด้วยนะทุกคนนะยังไงมันก็ดันเกิน 30,000 ครับโดยที่เราไม่ต้องอัพ artifact อะไรมากมายเลยครับขอแค่ให้มันเป็นเซตฮิว2เซตแค่นั้นเองนะทุกคนนะแล้วก็เติมสายฟ้าเข้าไปครับเอาฟิตเอาอะไรมาก็ได้นะทุกคนนะมาเติมสายฟ้าเพื่อลดพลังป้องกันกายภาพมันลงครับทุกคนครับมันก็จะ 35,000 35,000 มาแน่ๆนะทุกคนนะ ถือว่าเอ้ยกลายเป็นเซตฮิวที่แบบเฮ้ยอลังอ่ะอลังอ่ะ กลายเป็นอลังครับทุกคนครับ พี่บอกเลยว่าพี่ชอบมากเลยเซตนี้นะ เอางี้ครับทุกคนครับ เราจะไปลองตีใน Abyss ชั้น 12 ให้ทุกคนดูโดยการใช้เซตนี้นะทุกคนนะ มันเป็นหุ่นยนต์นะครับ ทุกคนครับที่เลือดเยอะมากนะทุกคนนะ พี่แบบมานั่งลองหลายรอบแล้วอ่ะพี่รู้สึกชอบมากเลยนะทุกคนนะเวลาพี่ลองตัวพี่ก็ชอบเอามาลองใน Abyss นะครับ แต่ว่ามันจะไม่ใช่ damage จริงนะทุกคนนะเพราะบางทีมันได้ buff ได้อะไรมา มันก็เลยแบบ บางทีมันแปลกๆ มันใช้อ้างอิงจริงไม่ได้นะบอกไว้ก่อนนะครับ ทุกคนครับ เพราะว่าบางทีมันได้ buff มา ปกติใช้ใส่แบบนี้อาจจะตีไม่แรง แต่พอมาตีใน Abyss แล้วมันดันแรงเพราะมันตรงกับ buff ใน Abyss พอดีอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น การลองใน Abyss นี่อ้างอิงจริงไม่ได้นะ แล้วแต่รอบนะครับทุกคนครับ ปกติเราจะไปตีหุ่นเนาะแต่ว่าถ้าไปตีหุ่นยนต์มันจะเบานะครับ พี่บอกเลยว่าจาก10,000มันจะเหลือ 5,000 เพราะว่าหุ่นยนต์มันป้องกันกายภาพนะทุกคนนะพี่ก็เลยไม่ไป test หุ่นยนต์ให้ดูเหมือนทุกทีเนาะ เลยมา test ข้างนอกแทนนะครับ เอาเริ่มนะครับ มาถึงพี่ก็แบบนี้ครับทุกคนครับ
无处遁逃。
ปาบเขาให้แล้วก็
别担心，
วางฮิวนะครับ แล้วก็นานะ
流转不息天明，
กลางครับทุกคนครับ โป้งเขาให้นะครับทุกคนครับ
堕落真君，彩雨留痕。
ป้างเขาให้นะครับทุกคนครับแล้วก็
翻眼吧。
นี่นะครับทุกคนครับเต็มสูบครับทุกคนครับหล่นลงมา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 ทั้งโดนทั้งทุกอย่างที่มีระเบิดไปอ๋อแต่หุ่นยนต์มันป้องกันว่ะทุกคน เนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้เราตี 35,000แต่พอมาตีในหุ่นยนต์มันเหลือแค่ 16,000เองครับทุกคนครับ เพราะว่ามันป้องกันนั่นเองนะทุกคนนะมันป้องกันกายภาพครับ เอาดันเอามาใช้ตีหุ่นยนต์ไม่ได้
生生不绝。
แม่ เดี๋ยวเอาไปอีกห้องหนึ่งดีกว่า ห้องนี้มันดันป้องกัน เรามาลองในอีกห้องหนึ่งนะครับพี่จะลองเอาเปยโถมานะทุกคนนะเพราะว่ามันเติมสายฟ้าได้รัวๆนะครับ ทุกคนครับนี่นะครับ มาถึงปุ๊บเราก็เติม
在想对古华生命，
ยูโกฮากินะครับ เสร็จแล้วก็เปยโถนะครับ
打破焦糖。
ทุกคนครับ เสร็จแล้วก็เติมนานะนะครับ ทุกคนครับ แล้วก็เติมนี่เลยครับทุกคนครับ
深海的加护。
ป้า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 นี่นะครับ ทุกคนครับระเบิดทีละ29,000นะครับ ทุกคนครับ เนี่ยสะใจดีมากนะทุกคนนะสะใจดีมากนะครับ บอกเลยว่าสะใจดีมาก
帮帮忙。
ไอ้นี่หมดปุ๊บเราก็เติมโกลนะครับทุกคนครับไปโถมา นี่ครับทุกคนครับเสร็จแล้วก็ กลาง ฮิวมานะครับทุกคนครับเนี่ยพอมันขึ้นสัญลักษณ์ปุ๊บเข้าไปตีครับทุกคนครับเพื่อเติมระเบิดครับ เปาะ เปาะนี่ครับทุกคนครับแตกไปนะทุกคนนะเสร็จแล้วก็
流转不息。
มาร์คเขาให้ครับทุกคนครับ เงา skill ไม่ cooldown ไม่ทันเดี๋ยว
别担心，
กดพลาดกดพลาด กดพลาดเพราะนั้น cooldown ไม่ทันครับทุกคนครับ
雨线难
มาแล้วทุกคนมาแล้ว
支持成景。
มาแล้วครับทุกคนครับ ดีครับ
日出，
เปียเขาให้นะทุกคนนะตัวนี้ยังไงตัวนี้ยังไงลงมาสิลงมาสิ
星转开哎，帮帮忙。
วางดอกไม้ด้วยนะครับทุกคนครับแล้วก็นานะมาฮิวครับทุกคนครับ
压根开
นานะมาฮิวครับระเบิด30,000กว่านะครับทุกคนครับเติมสายฟ้าด้วยนะครับทุกคนครับเติมสายฟ้าด้วย
哎，
นี่ครับทุกคนครับ
生生不息。
สวยไหมล่ะสวยไหมนะครับทุกคนครับเฮ้ยนี่แบบ เฮ้ยมันว่ะ มันมากเลย
海之约。
นี่ครับฮิวรัวฮิวรัวดูเลือดด้วยดูเลือดด้วย ไปยังไงล่ะแตกไปครับทุกคนครับ 21,000 นะครับทุกคนครับ ฮิวไปแตกไปด้วย 21,000 นะครับ 40,000 เอ้าดิ่งเข้าไปครับทุกคนครับ เติมน้ำครับทุกคนครับเติมน้ำ โฉะเข้าให้ ป้าบเข้าให้ นี่ครับทุกคนครับลงมาลงมาล่วงแล้วครับทุกคนครับล่วงแล้วครับทุกคนครับ ถึงกับล่วงเลยนะทุกคนนะ
休养生息。
ตีเข้าไปนะครับทุกคนครับ ป้าบเข้าให้ ตีเข้าไปตีเข้าไปตีเข้าไปครับทุกคนครับสวยงามครับทุกคนครับ
线难画。
เนี่ยน้ำก็แบบสามารถตีมันลงมาได้รัวๆนะทุกคนนะถือว่าแบบเดินชนแบบนี้ก็คือแบบสบายเลยครับทุกคนครับ เนี่ย ไอ้พี่ว่ามันนะมันอ่ะ บอกเลยว่าเซตฮิวครับทุกคนครับเนี่ยเดี๋ยวขาดบาบาร่าพี่บอกเลยเดี๋ยวถ้าฟาร์มได้อีกเซตหนึ่งนะปาร์ตี้ฮิว3ครับปาร์ตี้อยู่ยงคงกระพันนะครับทุกคนครับ รับรองว่าหาแน่ครับทุกคนครับ ตัวละครพี่ทุกตัวเลเวล80นะครับไม่มีตัวไหนเลเวล90เนาะ skill ทุกตัวนะครับก็เลเวล6เท่านั้นนะครับไม่มีตัวไหนอัพถึง8นะครับนี่ก็ให้ดูอาวุธที่ใส่ก็จะอย่างที่ทุกคนเห็นครับยูโกฮากิใส่ดาบ3ดาวนะครับเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้ใส่ดาบใส่หนังสือลีคูนะครับทุกคนครับแล้วก็มี เป่ยโถนะเป่ยโถใส่เลนสแลชเชอร์ครับดาบเขียวสวยงามนะครับทุกคนครับเน้นแฟชั่นนะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งตัวอะไรนะนานะใส่ดาบคลุยพี่บอกเลยนานะจำได้ว่าใส่ดาบคลุยครับนี่เป็นดาบเล่มแรกที่เราได้มาในเล่นเกมนี้แล้วเราก็ ฟาดมาตั้งแต่ได้เล่นมาใหม่ๆแล้วมันขัดห้าไงมันเปิดมาได้มันได้แต่ดาบคุยมานะครับทุกคนครับก็ใส่ให้นานะไปนะทุกคนนะส่วนเซต artifact ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ เนี่ย สถานะรวมนะทุกคนนะนานะนะครับอยู่ที่เนี่ย64 87เองนะทุกคนนะแล้วก็ ตัวเมื่อกี้ก็คือตัว โคโคมินะครับทุกคนครับโคโคมิก็เลือดอยู่ที่ 30,000 เท่านั้นนะครับ damage ข้างล่างนี่คือไม่ต้องดูเลยนะทุกคนนะ มีแค่ 30,000 นะครับพลังโจมตีอยู่ที่ 1,000 นะครับทุกคนครับ ถือว่าใช้ได้นะพี่บอกเลยว่าถือว่าใช้ได้สำหรับเซตฮิลนะครับทุกคนครับใครชอบก็ลองไปฟาร์มมาดูพี่บอกเลยว่ามันเหมาะสมสำหรับตัวฮิลทุกตัวที่มีในเกมนี้เลยนะมันไม่ใช่แค่ว่าเป็นเซตที่ต้องมาใส่ให้โคโคมินะครับบอกเลยว่าใส่ให้นานะเนี่ยมีความเจ็บแสบมีความเจ็บแสบเลยสำหรับนานะนี่แบบ เจ็บแสบขึ้นมาทันทีเลยครับทุกคนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายจ้า